หลวงปู่สนใจอย่างเดียวว่าเดี๋ยวนี้เราบริสุทธิ์หรือยังในการเทศ เราเทศเพื่อประดุจลายครูบาอาจารย์หมู่คณะหรือไม่ เราเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือไม่ พูดเพื่อความสามัคคีหรือไม่ พูดเพื่อ พุทธศาสนาให้มั่นคงด้วยธรรมด้วยวินัยหรือไม่ หรือว่าพูดเพื่อความอยากดัง อย่าลืมนะลูกนะหลวงปู่ไม่มีความอยากดังเกิดขึ้น ตั้งแต่ก้าวแรกบรรพชาหรือตั้งแต่เป็นฆราวาสไม่มีอ่ะ เพราะหลวงปู่เป็นนักปฏิบัติธรรมเพื่อละกิเลสนี่ ความอยากดังเหรอมันเป็นยังไงอ่ะทำไมต้องพากันอยากดังด้วยอยากดังได้ได้อะไรขึ้นมา ในการก่อภพก่อชาติไม่มีวันที่จบสิ้น นั่นแหละเรียนไม่จบ จบพระไตรปิฎกจบลงก็ตามแต่ใจมันไม่ยอมจบ ต้องเวียนว่ายตายเกิดหมุนเวียนเปลี่ยนไปเหมือนมดไต่ขอบร่ม เรียนไปถือ ก็เห็นไหมล่ะ มหาเป็นพระใบลานเปล่าใบลานเปล่าต้องเอาสมณเณรเป็นอาจารย์จึงเรียนจบที่ใจ ก็ศึกษากันทุกคนนี่ลูกนะ เดี๋ยวเห็นไหมล่ะพระมหาที่ตายไปจมอยู่ในมหาอเวจีนรก ออกจากมหาอเวจีนรก พุทธันดรหนึ่ง เศษบาปกรรมยังหนัก จึงมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน นั่นปลาที่สะเก็ดเหมือนสีเหมือนสีทองคำนั่นแหละ แต่ว่าพงาที่ปากเหม็น กรุงสาวัตถีเจ็ดสิบคนเนี่ย เวลาพงาทีนี่เหม็นข้อกรุงสาวัตถีนู่น เห็นไหมล่ะ ก็เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะจิตใจเสื่อมจากธรรมจากวินัย ไม่มีธรรมไม่มีวินัยของใจ เหมือนที่พ่อเล่าเมื่อวานนี้แหละ ไม่ต้องมีข้อวัดปฏิบัติไม่ต้องถือศีลเพราะจะยึดมั่นถือมั่นในศีลเห็นไหมล่ะ เขาสอนกัน สมัยพุทธกาลนี้ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้านี่ตรัสรู้ ใหม่ๆนี่ไม่เห็นว่าบัญญัติศีลอะไรขึ้นมานี่ ท่านให้ปฏิบัติเพื่อละกิเลสเลย หลวงปู่ก็จะถามว่าเขาเอาอะไรมาพูด อันนี้พระเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้ววางไว้วางไว้วางไว้เอาอะไรเป็นตัววางไว้เพื่อเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าก็คือธรรมก็คือวินัยไม่ใช่หรือ ตัวต้องเข้าใจด้วย นั่นแหละทิฏฐิมานะของคนเพื่อความอยากดัง บวชมาเพื่อหาอยู่หากินเพื่อเป็นมหาโจรปล้นศาสนานั่น พวกเราจะยอมเด้อลูก ศาสนานี้สะอาดสะอ้านอยู่ที่พระวินัยนะลูกนะ ถ้าพระอยู่ในศีลอยู่ในพระวินัยที่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็คือเป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์เท่านั้น ถ้าพระศีลขาดศีลทะลุศีลด่างพร้อยก็คือพระไม่เต็มบาทนะลูกนะ เคยดูในพระสูตรที่ลูกเนี่ย พระในสมัยพุทธกาลนี่เวลาทำเพียรสุดโต่งเกิดเวทนากล้า จะระลึกถึงศีลของตัวเองว่าด่างพร้อยหรือไม่ เมื่อระลึกถึงศีลของตัวเองแล้วไม่ด่างพร้อยก็ มีปีติเบิกบานในคุณศีล พิจารณาธรรม มีสติกำลังปัญญาโค่นในวิชาได้ หรือจะอะไรมาสอนกัน นี่นะ มหาเหตุของความเสื่อมในศาสนาก็คือพระธรรมเสื่อม นี่ขอให้ช่องวิเชียรทองหล่อลูกเข้าใจด้วย เขากล้าทำชั่วเราจะไม่กล้าทำดีเดี๋ยวลูก พ่อก็จะถามลูกนะ เขากล้าทำชั่วทำลายศาสนาที่เลือดที่ประเสริฐด้วยการทำลายหลักธรรมหลักวินัยนี่ไอ้พวกเราจะไม่กล้าทำดีเดี๋ยวลูก กลัวความกลัวพวกพระชั่วอย่างนั้นเดี๋ยวลูก กลัวกลุ่มที่ทำลายล้างศาสนาอย่างนั้นเดี๋ยวลูก ดูพิจารณาดูที่ ถ้าเราร่วมด้วยช่วยกับเขา ไม่พูดไม่จาก็เหมือนกับเราเห็นด้วยกับเขานะลูกนะ โอ้ยไม่กล้าหรอก น้องผัวน้องตากลัวเขาจะด่าเอ้า พระที่ด่าพวกเราที่เราอยู่ในคุณศีลคุณธรรม อุบาสกอุบาสิกาคนไหนที่ด่าเราพระ รูปใดที่ด่าเราที่เราเอาธรรมะที่เป็นของแท้ที่เป็นศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิถ้าพระรูปไหนด่า อุบาสกอุบาสิกากลุ่มไหนด่าก็แสดงว่ากลุ่มนั้นเป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยสิลูกเป็นพวกทำลายศาสนาที่เราก็จะได้เห็นว่าพวกทำลายศาสนาเยอะขนาดไหน นั่น ครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนนี่ท่านสละ ชีวิตเพื่อปกป้องศาสนานะลูกนะ เหมือนพระมหากัสสปะเถระเจ้าอย่างนั้น เหมือนพระเรวัตอย่างนั้น นั่นเหมือน ไอ้พระยศเถระอย่างนั้น เหมือน พระโมคคัลลีบุตรอย่างนั้นหรือในสมัยพุทธกาลดูสิโมคคัลลาอย่างนั้น พระสารีบุตรอย่างนั้น บิณฑบาตกี่วันละกว่าจะได้ฉันน่ะ ในเป็นเป็นการในการประกาศประกาศไอ้พระศาสนาใหม่ๆนั่น ศึกษาดูที่ลูก ระดับไหนล่ะ ท่านธรรมปาละอย่างนี้ คุณานันทะอย่างนี้ ทั้งอุบาสกอุบาสิกาทั้งพระที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามไปค้นดูที่ลูก ท่านสละชีวิตเพื่อปกป้องศาสนาขนาดไหน ไอ้พวกเราอยู่ดีกินดีนี่ ศาสนาที่กำลังสว่างไสวอยู่นี่จะให้มันมืดบอดลงเดี๋ยวลูก ถ้าเราไม่สู้ไม่กล้าก็แสดงว่า เราเห็นด้วยกับเขาที่เขาทำลายศาสนา เห็นด้วยกับพระกลุ่มนั้นที่ทำลายหลักพระวินัย เห็นด้วยกับอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้นที่ทำลายหลักธรรมหลักวินัย เราจะไม่สู้เลยลูก เดี๋ยวหลวงปู่ก็จะตายแค่นั้นแหละ อันนี้ก็หกสิบสามปีแล้วนี่ อยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวตั้งสิบปีเต็มๆนะลูกนะ เราอ่อนน้อมถ่อมตนไม่อยากมายุ่งกับทางโลก แต่ผลสุดท้ายก็ดังที่ลูกเห็นนะ จะปล่อยให้พวกเปรตพวกผี พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยทำลายพระวินัยอย่างนั้นหรือลูก พระวินัยก็คือพระพุทธเจ้านะลูกนะ นี่พระกายหยาบของพระองค์ก็คือพระวินัยนี่ สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อรวมกันเป็นพระกายหยาบของพระองค์ ถ้าใครไม่เคารพ ก็แสดงว่าพระกลุ่มนั้น พระรูปนั้นพระกลุ่มนั้นอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้นเป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย บวชมาเพื่อทำลายศาสนาบวชมาเพื่อหาอยู่หากิน บวชมาเพื่อลวงโลกเป็นโจรปล้นศาสนา พวกนี้กล้าทำชั่ว โดยที่ไม่มีความละอาย ไอ้พวกเรานี่จะทำดี จะละอายหรือลูกพ่อก็จะถามลูกช่องวิเชียรทองหล่อนี่ อะไรให้ลงที่หลวงปู่นี่ลูกเนี่ย หลวงปู่ยอมแล้ว มอบกายถวายชีวิตกับพ่อคือพระพุทธเจ้าแล้วก็คือพระวินัย หลวงปู่ได้ดีเพราะพระวินัยนะลูกนะ พวกป่าช้างดงเสือดงงูดงผี หลวงปู่รอดได้เพราะพระวินัย เห็นพุทธานุภาพที่เป็นพระวินัย เห็นธรรมานุภาพสังฆานุภาพที่สว่างไสวเพราะพระวินัยเพราะหลักคำสอนที่คงเส้นคงวา แล้วมาเห็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่วัดป่าวิเศษชัยรามที่เห็นพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ชัดแจ้ง และอำนาจของเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ในเมืองโลกธาตุแสงโกจักรวาลที่รวมตัวกันที่วัดป่าวิเศษชัยราม บ้านหนองนาแซงตำบลน้ำจันทร์อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬเออถ้าเห็นเฉพาะหลวงปู่รูปเดียวเนี่ยหลวงปู่ไม่กล้าพูดนะลูกนะเพราะไม่มีสักขีพยาน เห็นไหมล่ะแม้แต่พระพุทธเจ้านี่ศาสดาเอกของไตรภพเห็นเปรต เมื่อพระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆพระองค์ก็ไม่พูด ไม่ตัดอะไรจนพระโมคคัลลามาเห็นมาเจอ และนำเรื่องนี้มากราบทูลพระเจ้าพระพุทธเจ้าจึงตรัสแก่โมคคัลลาและคณะสงฆ์ว่าที่เราเห็นแล้วตั้งแต่ที่เราตรัสรู้ใหม่ๆแต่เราไม่มีสักขีพยาน เราจึงไม่นำสิ่งนี้ออกแสดง อันนี้ก็เช่นเดียวกัน พ่อเราพากระทำมานะลูกนะ ถ้าไม่มีสักขีพยานเนี่ยเอาออกมาแสดงเพื่อต้องการอะไรล่ะลูก ต้องการความอยากดังนั้นเหรอดังแล้วได้ผลประโยชน์อะไรลูก พระพุทธเจ้าอยากดังเหรอ ศาสนานี้ตั้งขึ้นเพื่อความอยากดังเหรือไม่ใช่ลูกนั้น นั่นน่ะ ตั้งขึ้นเพื่อให้พวกเรามาประพฤติปฏิบัติตามเพื่อละเพื่อวางโลภโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ ถอดถอนอุปทานตัวยึดมั่นถือมั่น ทำลายภพทำลายชาติ